ฮะ
สบายด
สบายดี
ี
เอ้าคือเป็นจังซี่ละบาดนี้ ฮะคือผู้น้อยลงกว่าเก่าบาดนี้
อืม
ฮะ
คือหยอดลงกว่าเก่าอ่ะนี่
พอโต ยังเป็นไข้อยู่บ่นี่
ไคแน่แหละแม่ตู้เป็นต่อ
ฮะ
แค่นี้ไม่ตู้เป็นต่อ
หลานไข้ไม่ตู้เป็นต้อบาดนี้ เอาแล้วช่างว่าแต่ บ่สบาย
โดย
ช่วงนี้มันเป็นไข้เป็นหนาวเนาะคนก็ได้ โอ้ย ไข้แน่เลย
โดย
อ๋อ ยังไงนี่ ฮะขอเบิ่งนี่
โอ้
อ๋อเส้นใหญ่แท้นี่
ของแม่ซื้อให้
ของแม่ใด
แม่อยู่ไทย
เพิ่นซื้อมาให้เลยนี่แม่เจ้าเองนะบ่
โดย
เออ <laughs> ปอได้สอยคำของแท้คือของปลอมนี่ เอาแล้ว
ว่าจะชวนไปขายเนาะ โอ้ยตายน้องเตี้ย
แม่นดีบ่น้องเตี้ย
คือแท้เนาะ
เอาก็แม่นดีได้อของดอนเลย
แม่นบ่
เออ
ของเก๋
เกียร์ว่าใส่ของแท้เลยโอ้ย
มาใส่ของแท้ใจแบบนั้น
ผู้ใส่ของแท้โลด
ไม่ดอกไม่ดำบ่จำนำไม่ได้แค่เนาะ
หืม ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ โอ้ยเอากำลังสิหาในเปลี่ยนอยู่กี่นี่ ซื้อน้ำมาให้กินคือสิกินบ่ เป็นได้ได เมื่อยบ่นะเนื้อกระตุกกระโตบ่ลงไว้ดี
เป็นไข่แห้งลงด้วยนะ
ทั้งไข่ ทั้งหากแล้ว มาลงไว้ได้หากเลยเลยได้ประเสริฐ ได้กินข้าว บ่ได้กินฮอดข้าวนั่นน่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะหลายมื้อหลายวัน หลายเวลาผ่านไปพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่น้องเตี้ยเพิ่นบ่สบายเนาะมื้อนี้มา อัปเดตเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังใด มาอีกมื้อนี้มีประตูบัดนี้เนาะ โอ้ยได้ประตูเลื่อน นี่ <laughs> คือได้ยินว่าได้ประตูเลื่อน โอ้ยได้ประตูไม้แล้วบัดนี้เนาะ
ตัวยกเป็น
ประตูยุกบาดนี้ ได้ประตูยุกบาดนี้ โอ้โหแปลนแท้นี่ อ๋อตัว
ต้นแล้วใหญ่เนาะ
มีต้นเลยหยานี่ <laughs> อันนี้ก็มากออกได้อันนี้บัดนี้ มันจึงได้ใช้น้ำสะดวกเนาะ จังไดเด้
เอามาเขาลงไว้แล้วว่ะ
เออคือนางเศร้าแท้ ฮะ
สบายดี
สบายดี เอ้าคือเป็นจังซี่ละบาดนี้ ฮะคือผู้น้อยลงกว่าเก่าบาดนี้
อืม
ฮะ
คือหยอดลงกว่าเก่าอ่ะนี่
พอโต ยังเป็นไข้อยู่บ่นี่
ไคแน่แหละแม่ตู้เป็นต่อ
ฮะ
แค่นี้ไม่ตู้เป็นต่อ
หลานไข้ไม่ตู้เป็นต้อบาดนี้ เอาแล้วช่างว่าแต่ บ่สบาย
โดย
ช่วงนี้มันเป็นไข้เป็นหนาวเนาะคนก็ได้ โอ้ย ไข้แน่เลย
โดย
อ๋อ ยังอันนี้ ฮะขอเบิ่งแหน่
โอ้
อ๋อเส้นใหญ่แท้อันนี้
ของแม่ซื้อให้
ของแม่ใด
แม่อยู่ไทย
เพิ่นซื้อมาให้เลยนี่แม่เจ้าเองน่ะบ่
โดย
<laughs> ปอได้สอยคำของแท้คือของปลอมนี่
ปลอม
เอาแล้ว
ว่าจะชวนไปขายเนาะ โอ้ยตายน้องเตี้ย
แม่นดีบ่น้องเตี้ย
คือแท้เนาะ
ก็แม่นดีได้ของดอนเลย
แม่นบ่
เกียร์ว่าใส่ของแท้เลยโอ้ย
แท้ใจแบบนั้น
ผู้ใส่ของแท้โลด
ไม่ดอกไม่ดำหมดจำนำไม่ได้แค่เนาะ
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ โอ้ย ว่ากำลังสิหาในเปลี่ยนอยู่กี้นี่ ซื้อน้ำมาให้กินคือสิกินบ่ได้เด้อซะเนาะ น่ะ เนี่ยมักซ้ำนี่น่ะ น่ะ โอ้ เจเด้โอ้ โอ้ โอ้น้ำผลไม้อีกน่ะ นี่ พอกินเด้อ เอาไปก่อน
มีแต่เมียนก่อน
ไว้ก่อน ว่าเช้าเลยนะบ่ได้มาแต่โดน
เพิ่นน่ะให้แม่กิน ตามตีนชอบ
กินยาแล้วบ่ ซักยาแล้ว
ไข่อันนั้นบ่ไข่
ไข่ห้องในได้กี่ขั้นนะ
ฮ้อนในหนาวนอกบ่ เดี๋ยว
ไข่โหน
ได้ก็เจ็บกระดูกกระเดี่ยวบ่
แม่น
โอ้ยเดี๋ยว
มันเป็นช่วงเนาะ ช่วงฝนตกใหม่บ่
เป็นตัวนี่ฮ้อนคือไฟนี่ นักบ่หัว
เดี๋ยวครับมันเป็นแน่เลยไข่เป็น
ทงยาบ่เนี่ยคือเมื่อวานมันยังมาใช้คือตอมหลายแท้
มันตอมยา
มันมีอาหารเจ้าบ่ มันมีอาหารเนาะเจออาหารมันตอม
วันหนูมาหลายมันกองขยะไอ้โม่นะ
เก็บขยะมาลาย
มานั่นบ่เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
บ่
เมื่อยบ่ล่ะ เป็นจังได เมื่อยบ่นะนั่นก็ตกกระโตบ่ลงไว้อีหลี
ไปไข่แห้งลงด้วยนะ
ทั้งไข่ทั้งหักแล้วบ่ต้องไว้ได้หักเลยเลยได้บ่แสน
ได้กินข้าว
บ่ได้กินฮอดข้าวนั่นน่ะหักเบิดคืนเลย เอาไปซักยาก็ยังหักอยู่เบิดคืนเลย
นึกว่าเช้าแล้วจักมื้อแล้วพูดนี่บ่มาหาน้องเพิ่นนะบ่
สามเข็ม คนละสามสี่เข็ม
ตั้งแต่มื้อวัน แต่มื้อไหนก็มาหา เอาคลิปลงเบิ่งคลิปก่อน
วันที่
หลายมื้อเลยเพิ่นมา
14 แต่วันที่ 14
หากบ่ว่าไปกวดไปหยังเบิ่งหมอเพิ่นว่าได้ซะ
บ่ได้ไปห้องหมอนะไปเฮือนเขาเจ้าในคลินิกนี่เด้อ
ไปคลินิกซื่อๆบ่
แม่น แล้วก็ปั๊มเอาน่ะมันครบแขนยังช้ำเน่าอยู่
อ้าวไผสิให้ปั๊มใหญ่บ่ให้ปั๊มอยู่
สองคนยังบ่แพ้น่ะมันครบขากันจนดำเบิด
น้องเตี้ยนี่นะ
แม่น
7มื้อเด้7มื้อที่ผ่านมานี่คลิปที่ว่าแชร์ลง
ปั๊มเอาผู้
ปั๊มสองคนยังบ่แพ้มัน
อ๋อ
พอดีอาทิตย์หนึงเลย
ครบในตู้แขนจนดำเบิด
อืม
ไปบ่ว่าจะพาไป ปั๊มอยู่บ่นี่ให้ปั๊มอยู่บ่ว่าพาไปบ่ให้ปั๊มดอก
เออ
ได้บ่าวกลับใหญ่ครับ
<laughs> มึงแน่มึงแน่มึงแน่ย่านว่ามึงแน่เจ้านี่แต่ว่าตาลำเจ้า
ล็อกคอล็อกแขนไว้ได้เจ้า
เออ
ขนาดประตูมันยังตีนยันล่ม มันดิ้นนะจนล่ม
ไผสิ มันไผสิเป็นแบบนั้นมันก็บ่เซาเด้บ่เฮ็ดไปได้
มันก็เอาเท้าไปแทงเฮ็ดไปจังน่ะ
เอาแท้งเพิ่นจะให้เซา
สักยาเนาะปินปัว
โอ้ยก็เจ็บแล้วสิบ่เจ็บ
เอ๊ะบ่าวซักคือเป็นเจ็บ
อืม
ติเดียติเดีย
บ่เจ็บสมมุติกัดสมมุติแดงกัดนี่มดแดงกัดเจ็บกว่าอีก
เจ็บกว่าอีก
ขนาดชักยาได้มันก็ยังห้องปวดๆเจ็บ
ให้อ้อง
อืม
เด้
สัญญาก็ให้อ้องไปอีก
อื
มันจะไปครับ
ม เอาขึ้นแหละแท้ไปพนังอยู่พี่เป็นหยัง
อันหนักหาหามแล้วประมาณนี้
ถามเตียงนี่ว่าเตียงครับ
เออ เอาไว้เครื่องไว้ของอยู่ในนี่เลยเนาะ
ตักปัญญา
อืมไก่ให้ใช่ไก่ไม่ใช่จ้ะนี่
โอ้ยไก่มาแต่เฮือนดง
เออนึกว่าไก่ควันแต่มื้อนั้นพู้นนะโธ่
บอกแล้ว
<laughs>
ไก่มาแต่ดงมาพี่แหละ
เอ อ มันคือมันมีกลิ่นหยังก็คือมีกลิ่นนั่นนี่
ใส่ถุงยางเนาะ
ฮะ
กินได้ใส่ถุงยาง
ว่ามันคือมีกลิ่นอับๆบ่
แม่น
มันอาบน้ำกระปุ่นแต่โดนเลย
โอ้
น้ำคุณแต่เมื่อนั้นบ่
อืม
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดนั้นไว้เปิดโปงเยี่ยมไว้บ่ให้มันนะทางวังเว้นน่ะ
เออมันลมผ่านเลยเขา
ฮะ ให้มันเนาะ
เอาอัดมันอ้ำหมดแล้ว
แล้วเราจึงเปิดให้มันน่ะระบายออกอะนะ
แม่น หากะมานี่นะเพิ่น
มันจังบ่ บ่
คือเขาอยู่ที่เขาก็เปิดไว้แล้วเหรอ
เฮ็ดดอง เพิ่นเฮ็ดดองลูกหลาน
ดองอยู่ใช่น่ะ
อยู่ประทา
ต้มหยังซะนี่
แกงเห็ด
เฮ็ด
เฮ็ดหยังนี่
เห็ดไข่เห็ดข้าม
เอ
เออ
อ บ่เบื่อแล้วว่า
เบื่อแล้ว
<laughs> ระวังได้เนาะ บ่ย้านได้บ่แซ่นแต่นี่น่ะแต่ข้าเห็นคนในบ้าน
ทาง
ปีกายนี่ผู้หนึงอยู่ไดปีกายอยู่บ้านน่ะ เมาเบื่อเฮ็ดนี่แหล้ว
บ่เฮ็ด
จนเสียแล้วก็
เห็ดท่านเราเคยกินเห็ดนั่นแหละ
เออท่านบ่เป็นหยังเคยกินอยู่
กินเห็ดก็ต้องเห็ดที่เราเคยกินแท้ๆจังเอาบัดนี้
เป็นน้ำจืด
ส่วนหลายเห็ดเพาะช่วงเห็ดเพาะน่ะเราย้านเนาะ
แม่น
มันเป็นไข่เด้
เลยเฮ็ดโง่คน
อื ม ตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็บ่สบายอยู่โอ้ยผู้นั้นหน้าจุดแรงเด้
แม่นเลย
เป็นคืนนี้
ว่าสิไป
โดย
ซักยาจักสองเข็ม
ซักยาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ยังบ่ทันได้ซักว่าสิไปซักตอนแลง
พ่อเพิ่น
ยาได้ก็กินแล้ว ยามีกินอยู่บ่
ยังบ่ได้กินยา
เอายาก็บ่กินนี่
ไปก็ซื่อๆอยู่
มีแต่ถ้าเป็นไข้มีแต่ซักอย่างเดียว
กินยา
ซักเป็น4-5 เข็มก็ยังบ่เซา
เช้าเช้าแต่ตอนกินเพราะถ้าเล่าแล้วก็คิดว่าเป็น
มันต้องซัก
มันต้องซัก
ซักก็คือนางเตี้ยน่ะซักจน3 เข็ม กินนี่
ซีไปเลย
โดย
เข้าน้ำเกลืออีกบัดนี้ต้องเข้าน้ำเกลือ
เอาบ่ได้น้ำ
บ่เข้าใจน้องเพิ่นอยู่ดอก เพราะว่าเฮาเองเฮาคือเฮาเองเฮาก็เคยเป็นนะ แบบว่าแซนช่วงนั้นแล้ว ช่วงเฮาเป็นไข้ช่วงนั้นว่าช่วงตอนหนึงอะเด้ช่วงสงกรานต์นั่นเด้
แม่น
แบบบ่อยากเฮ็ดหยังแบบอยากอยู่ซื่อๆแบบบ่อยากปากบ่อยากเว้าแบบอยู่ซื่อๆนะ ผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ข้อยอยู่ซื่อๆแบบสมอยอยู่
เมื่อยเด้
เออ มันเมื่อยนำท่าทวงเฮานี่เด้ ร่างกายเฮานี่ อันนี้ก็คือกันเด้อน่ะเฮ็ดซื่อๆอยู่น่ะ <laughs> เฮ็ดซื่อๆอยู่ดิ เจ้าเสื้อใส่แต่มื้อนั้นบ่จักอันนี้
ซักแล้ว
อืม
ซักแล้วใส่
เออ มานอนเฮือนใหม่แทนที่สิฝันดีแข็งแรงว่าทั้งไข้ทั้งหยังทั้งปื้อมาพันเข้าบาดนี่ <laughs> อยากไปนอนหม้องเก่าบ่ <laughs> อยากไปนอนกับเต้าคือเก่าบ่ฮะ
ไปเพิ่นดองก็บ่ได้กินสั่งน้ำโม่ดอก
เออ
น้ำบอกน้ำหวานยังบ่ทันได้กินกินให้ตื่มนะ
ใบย่อๆนี่เข้ามาอีกอยู่ มันแหลดเด้
ไปเพิ่นกิน
มันเจ็บตูดอยู่เดี๋ยวนี้
เจ็บตูด
<laughs> น้องยังบ่ได้มาบ่เตี้ย น้องโลล่านะ เออ บ่ได้มาเลยอยู่นี่นะ อืม
มีแต่ยา
มีแต่เฮ็ดแต่ยาเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ผู้เป็นไข้เป็นนาวบาดนี่ยังวันก็หลายดีดอก
หลายเนาะเอาซื้อติดมา
อ๋อตัว
มาหลายน้ำกระยา
เฮาต้องต่อเฮาต้องเอาในซื้อน้ำมาติดเนาะ
มีแต่
อันน่ะมาใช้ฉาน่ะไม้น่ะ
โอ้ยคอน้ำกระเจ้า มากล้าเบิ่งมันสิติดบ่
ได้ติดติดนี่น่ะ บ่ได้ติดแต่บ่ปลูกได้นี่น่ะ รอให้ฝนตกก่อน
เอาแบบว่าเฮามาเมียนให้มันแตกก่อน
เขาบ่ต้อง เฮาคุดแล้วก็คือเอาเฮ็ดคือปลูกนั่นแหละจงๆเป็นน้ำหน้าก็ใส่เลย
เพราะยามมันเหี่ยวแหละ
ช่วงนี้หน้าฝนอยู่
ช่วงฝนตกถ้าเฮาปลูกถึกช่วงนี้ช่วงฝนตกลิ้นช่วงฝนตกดีๆนะติด
แม่น ถมเมียนก่อนนะของเขามื้อนี้
ตัวปลูกก่อนออกกันมันแตกออก
เจ้าปลูกก่อนนั่นแตกแล้ว
น้องหมูก็บ่อยู่เนาะ
แม่นแต่เก็บกระยะเองนะนี่น่ะบ่อยู่
อืม
ไปบ่ายโมงกลางคืนผมนะ
โดย
เก็บมาเรื่อยๆกระโปะกระปัง
ได้เท่าไรเงินผูกแขนมื้อน่ะ
เรียบร้อย
บ่ฮู้เลยบ่ได้นับว่าซะตะกี้ว่าป้าโธ่ตั้งแต่ผูกแขนมานั่นตัวได้เฮาช่วยค้ำเพิ่นบ่นี่ว่า <laughs> เช่นว่าใหญ่ แม่จะซื้อมาแต่พุ่นบ่
แม่
โดย
บ่มันก็มันบ่ได้ร้อนเด้เนาะ
ชายบ่หล่อนแต่คอมันน่ะ
เนาะทรายนี่บ่ร้อนเนาะ
บ่ร้อน
แสดงว่า เขาเจ้าเฮ็ดมาดีอยู่เด้นี่
แต่คอมันเนี่ยที่
บ่ได้กัดคอบ่ล่ะ
บ่
บ่ได้แพ้บ่ คือคำคักแน่อยู่ดอก เฮ้ยเนาะ บัดคอมันนี่สิมันสิเบิ่งออกในคอมันนี่นี่
แม่น
ในคอมันสิเป็นจังซี่มันสิออกมันสิลอกเนาะ
มันแข็ง แข็งแล้วมันเลาะ
เวลาเฮาบิดเด้เฮาบิดไปบิดมาแล้วมันลอก
แม่น มันแข็งได้คันคำมันสิอ่อน
บาทหนึ่ง2 บาทพุ่นนะ <laughs> คำไทยแพง
ซำนี้น่ะประมาณโอ้ บาทหนึงบ่จักอันนี้เนาะ
ประมาณบาทหนึง
บาทหนึงแหละ
บาทหนึง
บาทหนึ่ง
บาทหนึงก็ประมาณช่วงนี้ค่ำขึ้นได้
50,000 50,000 กว่า
แม่น
ประมาณ50,000บ่ได้นี่น่ะ
50,000นะ
แม่นก็50,000แม่เพิ่นเว้าอยู่เห็น
อ๋อ
บาทหนึ่ง 50,000ได้ดีนะ
เขาเจ้าซื้อ
ประมาณ50,000 50,000ปลายพุ่นเด้54,000 50,000ปลายพู้
53,000
ผ่าน
โอเคยัง200 300
ตะกี้มีแต่20,000นึงเนาะ2 30,000เนาะ32,000แต่ก่อนน่ะ เนาะหลักๆอีก35,000 32,000นี่แหละ
แต่ของเก้นี่ก็ยัง250แล้ว
เดี๋ยวใช้ไฟฟ้ามันคนแล้ว
เรียนจบแล้วบัดนี้เซ็งเนี่ยปิดเทอมแล้วบ่
ปิดแล้ว
ยัง
ฮะ
เดือน 9ไปอีก
เดือนเก้าไปต่ออีก
โดย
ช่วงเดือนเก้าดำนาได้พุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
ขึ้นห้องยังบัดนี้
ป.3
ป.3
โดย
เป็นได้ไฟน่ะอันตากแดดไว้แล้วบ่
แม่น
ครับ
เข้าอยู่ว่าเข้าอยู่แล้วว่า
ตากแดด พุ่งอยู่
ยามกลางคืนกันครับค่ำกลางคืนก็หุ่งตลอดอยู่แล้วว่า
โดย
มันมีอยู่นั่นพู้
5 โมงแล้วก็ฮอด
มีอยู่สามหลอดพู้ติดตั้งไว้ไสแน่
ทำรถ ดอนหนึ่ง
เอาไว้นี่
เวียนกลางเฮือน
กลางเฮือนแล้วก็
แล้วก็ไปหอยพุ่นอันหนึ่ง
ผูกไว้ทางเสาพุ่น
ถ้าว่าเราบ่อยากเคลื่อนไปมาก็หาหม้องใดหม้องหนึ่งให้มันแบบว่า
แม่อยู่ กลางนอนอันหนึ่ง
เหมาะสมที่สุดแล้วก็เฮ็ดหลักหรือว่าไปติดตั้งไว้เลยมันจั่งค่ำมาแล้วก็อยู่หั้นเลย
โดย
เฮ็ดได้ห้องน้ำน่ะใช้ได้บ่
ใส่แล้ว
น้องเตี้ยเด้
โอ้ย
ลงคักกว่าหยังบ่
<laughs>
บ่ได้ใช้นำเขานะไฟดอน <laughs> บ่ได้ใช้นำเขา
ต่อน้องหมู่ก่อนบ่
โดย
พอได้พัดลม
ใส่ก่อนพอได้ให้เพิ่นเด้เพิ่นไข่มื้อนั้นเด้บ่มี
มันร้อนเนาะ
มันร้อน
บ่เป็นตาอยู่เด้คันมันร้อนหลายก็ได้
เอาน้ำเช็ดเบิดคืนเลย
แต่เราก็เองก็ นอนพัดลมเปิดพัดลมใส่ถ้วนถ้วนก็ยังร้อนว่าง่ายๆเด้
แม่น ใส่น้ำนี่ก่อน
พระอาจารย์โทรมาเล่นนำบ่
โทรอยู่
เพิ่นว่าใด
เพิ่นบอกว่าเบิดเดือนนี้ไปหา
เบิดเดือนนี้บ่
โดย
สิมาเล่นนำ
โดย
ເພິ່ນຢູ່ຊຽງໃໝ່ພຸ້ນ.
ຕອນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນ 5 ມື້.
ຢູ່ 5 ມື້.
ໂດຍ.
ນຶກວ່າເຊົາແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ວ່າຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນບໍ່ໄດ້ມາຫາເລີຍ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນດອກ ຈັກໜ້ອຍກໍພາກັນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແວະມາຫາ ພໍດີມາແຕ່ບ້ານນ້ອງສິງ ນ້ອງສິງເນາະ.
ເລືອດດັງກໍອອກ.
ເລືອດຫູຫຼັງໄຫຼອອກໄດ້ມື້ນະ. ພໍ່ເພິ່ນນະ
ໄຂ້ຫຍັງເນາະ ເປັນໄຂ້ຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ ຫຼວງພໍ່ໂທມາ ເພິ່ນວ່າ ດຽວພໍ່ເມືອພໍ່ຊິລ້າງໃຫ້ ຊື້ຢາມາລ້າງໃຫ້. ເປັນນຳຈະມູກເພິ່ນນະ.
ລ້າງຈະມູກບໍ່?
ແມ່ນຕິ ເພິ່ນນະ ເມືອດຽວພໍ່ຊິລ້າງໃຫ້ ເພິ່ນໂທມາວານເຊົ້ານີ້ບໍ່ນະ.
ບີບສີດປຶກແລ້ວມັນອອກ.
ມື້ເຊົ້າ.
ມັນຊິອອກຝັ່ງນີ້ ເຮົາໄປອອກໄດ້ໃດວະເນາະ. ສີດເຂົ້ານີ້ກໍອອກຂ້າງນີ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າມັນຊິໄຫຼ.
ມັນຊິບໍ່ສະໝັກບໍ່ວະ? ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອແຫຼະ.
ແມ່ນ ບໍ່ເຄີຍ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ສີດເຂົ້າເບິ່ງນີ້ວ່າອອກເບິ່ງນີ້ນະ <laughs> ມັນຊິອອກບໍ່ວະ?
ລອງໄດ້ ລອງ.
ຮະ?
ມັນກະມີລວງ ມັນ
ມັນກໍມີ ມັນເຊື່ອມໄປຫາກັນເນາະ.
ປາໂທ້ ລົງແຮງອີ່ຫຼີອັນນີ້.
ຈ່ອຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າຄູ່ມື້ນີ້ມັນກໍ
ຄືແດະຄືດຳເຂົ້າດີໆ ເປັນຈັ່ງໃດອີ່ນີ້ບໍ່? ຮະ?
ຢ່າຕາກແດດ.
ໂອ້ຍ ເປັນສາວແລ້ວກໍໃຫ້ດູແລຕົວເອງແດ່.
ມື້ນັ້ນເພິ່ນເລັງນ້ຳແດງເດ້ ເພິ່ນໄປແຕ່ໂຮງຮຽນ ເພິ່ນກິນໝົດສອງຂວດ ບໍ່ມາອີກ. ທັງຂະໜົມໝົດສາມຖົງສີ່ຖົງ ເພິ່ນນ້ຳແດງອີກ ວ້າຍ ຫາອອກມີແຕ່ຂະໜົມ ເປັນໄຂ້ເລີຍ. ໄປໂຮງຮຽນ
ອາບນ້ຳ ຊູສະບູ ສະຜົມ ສະຢູ່ບໍ່ຜົມ?
ສະ
ສະຢູ່. ແກ້ອອກນຳ ຜາຍມັນຫຼາຍໂພດນີ້.
ແກ້ແລ້ວ ອັນນີ້ຜູກ ເພິ່ນຜູກໃໝ່.
ຜູກໃໝ່ບໍ່ນີ້? ໃຜຜູກໃໝ່?
ພວກມາຕາມຫຼັງ.
ມີຄົນມານຳຫຼັງອີກບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ກໍແກ້ນຳ
ອີນາຍຍັງນະ ອີນາຍຍັງມາ
<laughs> ມາ
ນາຍເກຊາບໍ່?
<coughs>
ກັບພໍ່ພາມີເດ້.
ໂອ້
ເພິ່ນວ່າຫຼວງພໍ່ແຊັດບອກຢູ່ ແຕ່ຍາກ. ຄ່ະ ແຕ່ກໍ
ຄືໄດ້ຍິນວ່າ ບໍ່ພາມີວ່າຊິ ນ້ອງໂດລານະ ວ່າເພິ່ນມີທາງເອື້ອຍຮັກບໍ່ ຄືອ້າຍຮັກເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຢາກຕິດຕໍ່ນ້ອງໂດລາໄປຮ້ອງເພງລົງຊ່ອງວ່າຊັ້ນ ໄດ້ຍິນວ່າແນວນັ້ນ ເພິ່ນເອົາໄປແລ້ວບໍ່?
ຈັກແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ແນວມັນບໍ່ໄດ້ມາ.
ມີອັນແນວຕິດຕໍ່ເພິ່ນນະບໍ່? ນ້ອງໂດລານະ ເຟສບຸກເພິ່ນນະ.
ຍັງ.
เพราะว่าพระอาจารย์ซื้อโทรศัพท์ให้มื้อนั้นเนาะ
แม่น
มาฮ้องเพลงคราวเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะได้โทรศัพท์มื้อนั้นเพิ่นก็ได้ <laughs> ถือว่าความสามารถดีดอกเนาะ
เลย
ความสามารถของเพิ่นถือว่ามีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักร้องซี้นะ ก็ถือว่าใช้ประโยชน์แบบได้ดีเนาะ <laughs> ใช้ความสามารถได้ดีพี่น้องเอ้ย
ขายเสียงพี่น้องขายเสียง
ให้เสียงเราบ่ได้นั่นเราแสดงความสามารถเราเด้
ความสามารถ
กับเพิ่นก็
กล้าแสดงออกเนาะ
ให้น้องเตี้ยเด้ฮ้องเพลงอยู่ฟังนี่
อาย
<laughs>
อายบ่ได้เลยนี่
เสียบ่
แม่นอาย
ร้องเพลงแต่น้อยสิ
บ่าวว่าให้เฮาบ่าวว่าให้ฟ้อนสิเบิ่งแหน่มื้อนั้นว่า
แต่น้อยเพิ่นร้อง
บ่ฟ้อนเนาะ
เป็นไงเราบ่ร้องเพลง
เนาะจังไดบาดนี้พี่น้องเอ้ย พอได้นั่งอยู่ตารางตะลุ่มตารางที่ได้งอมแงมไปเนาะ
เลย
ไปได้มันมาอยู่ทางพี่ครับทางนั้นบาดนี้ต่างกันได้ได
เมื่อใดอย่างมาแล้ว
ฮะ
เมื่อใดอย่างมา
<laughs> เมื่อใดยัง
เอาไปมาตั้งแต่ค่ำไปได้เมื่อน่ะเอ้ย
แต่ว่าเวียกอยู่หั่นก็นั่นน่ะบ่
มีแต่มันนั่นแหล้วเมื่อใช้หา
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังปกติก็พากันนั่งอยู่หั่นแหละเนาะ
แม่น
บ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ
ไปหาเก็บเห็ดเก็บหยังนั่นแหละ
อันนี้ก็เก็บอันนี้ก็บ่ยากเนาะมันอยู่ใกล้ป่าอยู่เด้
ก็ไปแจ้งหาแจ้ง
ไก่ป่าทางนี้บ่จักทางไปหลงป่าเด้ทางนี้ เฮาบ่แม่นขี่
อยากได้ก็ขี่รถจักรไปพุ่นแล้วก็ ไหม
ทางเฮาไป
อะไรก็เรื่องแล้วมันสะดวกสบายกว่าการเฮาอยู่นี่ก็
เลย
หม้องอยู่หม้องนอนมันก็นั่นกว่ากัน
แม่น
ให้กว่าไปให้ไปนอนอยู่อันกระต๊อบอันห่างๆอะเนาะจะสิล่มมื้อใด
เลย
<laughs>
ชอบตับห้างได้น่ะหนูกินจนเบิด
เครื่องอยู่แถวอยู่พุ่นได้จ้ะ
เอามานำเด้เด้
เอามานั่นน่ะบ่
เอามานำเด้แต่หนูกินเบิดเลย
บัดโต๊ะได้จ้ะโต๊ะตั้งได้ไว้นั่นบ่
โตตั้งเอาไปสิย่อได้นะ
บ่สิเอามาอยู่บ่คันสิเอามาได้คันว่าสิพากันแก่มาให้บ่ได้ คันว่าสิเอามา
เอามา เอามา เอามามันหักพอมันย่อบ่ได้ดอก
จักมื้อก่อน
เลย
สิว่าให้แก่มาให้ มาแก่มาตั้งไว้ ตารางก็พอได้นั่งอยู่เนาะ
นั่งกินข้าวกินน้ำ
เลย
กินข้าวกินน้ำแถวนี้ตั้งไว้
อาศัยกินอยู่ในเตียงนั่นแหละ นอนอยู่หั่นแหละตอนแรก
พอเฮามาแล้วบัดมื้อนี้มันบ่มันสิมีไผไปนั่งเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่ได้อยู่เนาะ
ไปอยู่นะอยู่แบบเมื่อกับสุข้าวนะ แบบเมื่อเกลือเข้ามาหน่อยหยังแล้วก็มา
เฮาก็บ่ได้ว่าอยู่หั่นนั่นเนาะ
มันน้อยเสียไปนำ
เสียไปนำเลย
เขาเก็บไปแล้วตัวหนึ่ง
ไผเสียหญ้านี่คือเป็นคักแท้ ฮะ
เสียมือเล็กมือน้อย
ประตูบ่
เลย
แปลนแล้ว สะอาดได้บัดนี้บ่
เสียไปนำมื้อหน่อยก็ยันอันแบบว่ามังเอิกเด้ออก พวกมังเอิกหยัง
ปลูกอันนั้นใส่น้ำบ่
ปลูกหอบบ่ได้นะ
แบบมันก็ลามไปหมดเลยเนาะ
เลย
บักแตงจริงก็ได้คือกัน
แม่น
ผังแค่นั้นเลยบักแตงจริงน่ะแล้วมันก็ได้กินเฮาหัวออกบ่ได้เลย
เลย แม่น
แค่ว่าอย่าลืมปิดประตูไว้บ่ได้ไป
ไปออกก็ออกไปก็ใส่กระแจแล้วได้นะประตู ได้บีบกุญแจ
แต่มันใครหรอกเฮามีหัวเลยเด้
โดย
มีหัวมีสวนมันนั่นน่ะมันก็ใครอยู่ ใครกลัวนั่นอยู่
บ่ได้เมื่อสวนพอดีพ่อตู้เพิ่นเฮ็ดอันปักกะตูนะ ปักกะตูนั่นก็ถึงค่ำได้นะคอยตอกปัก
นั่นบ่ประตูนั่นบ่
โดย
งัวมีแต่เขา
งัวเขาเลยเลยแล้วก็
บ่ไหวเด้บัดนี้ติ
แม่น
เก็บมาใส่ก่อนอันใดกะ
ได้ข้างเดียวข้างหนึงนั่นคออีหมูมันว่าเอาไปใส่โลดมัน
อะไรครับมัน
แม่นแต่นางข้างนี้เด้ของอีหมูตัวต่ำๆน่ะ
แต่นางมันบ่พอบ่
แม่นได้ข้างเดียวตัวสูงนั่นน่ะแม่
แต่ว่าของเราก็มีอยู่บ่
ของเราน่ะเราบ่ใส่
มันเดือบ่
โดย
เรือคือของเฮานี่แหละ เรือแผ่นเดียวว่า
นั่นเดินน้องหมู่อะเขาว่ามันแปลนมันหยังบ่ซี่ก็ มันก็กว้างได้ ก็คือแห่ช้าแล้วก็บ่ยังบ่หลายเนาะ มันเป็นรถผู้ใด
ยังเป็นรถได้เอามาส่งเอามา
โอ้ไฟเพิ่นก็ไต่ไว้ตั้งแต่เว้นเนาะ
ไต่ปลาเป็นชีเลยเด้
จักไปทางไหนแต่ละมื้อเนาะ
ไปกูมื้อ
ไปกลางคืน
มื้อนั้นยู่รถมื้อน่ะยู่รถก็ควักมือ
มันเบิด
เป็นหยังวะ เกียว่าสิยู่ไปหาเจ้าอยู่สวนพู้นน่ะเอาไปเฮ็ดหยัง เฮาสิไปยืมเงินนำเจ้าใช้น้ำมัน
ว่า
อยู่ก็แต่พี่แดแต่พี่
ออกไปหาเงิน
แม่น
ออกไปหาเงินหาน้ำมันเบิดเนาะ
น้ำมันเบิดอยู่ไปพุ่นแหละจนฮอดอันว่าเขาอันแปลงรถไถอันขายพุ่น โนนตัวนั้น
มัน
โนนบรรทัดพุ่น
บ่น้ำมันก็รถจักรเนาะก็10 20,000ก็มันก็ไปได้ไกลเติบอยู่
นะเฮายืมแน่20,000เฮาไปขายกระดาษเฮาสิมาให้บ่ได้เพิ่นไปขายกระดาษ
20,000
ได้65แล้วเพิ่นก็มาให้20,000เพิ่นยืม
ว่ามื้อวันเกิดอันว่าลูกสาวเพิ่นก็พระอาจารย์ให้1,000พุ่นเด้เนาะ
ให้1,000ไปซื้อไข่มากินบ่ทันเน่าเว้ย
เอ้า ซื้อไข่ซื้อคือสิซื้อหลายแต่ไข่ก็
สองแตะกับมีแก๊สหนึง ซื้อมาแล้วบ่ทันกินบ่ทันมันเน่า
<laughs> ไปซะเนาะเดี๋ยวจังไดก็นั่นก่อนพี่น้องบ่มีหยังมื้อนี้ก็มา เยี่ยมมายามทางน้องเตี้ยเด้อด่าเด้อเช้าไวๆเด้อเป็นไข้ก็เด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยเช้าไวๆ จักมื้อจะมาเล่นน้ำใหม่อีก อันนี้ก็คือให้กันซ้ำไปเนาะ
คำบ่เช้าเลย รถฉีดยา
เอาบ่เช้าขึ้นรถกลุ่มได้บัดนี้
เจ้าจีเจ้าจีคบเจ้าจีคบเจ้าหยังเลย
เดี๋ยวไปฉีดยาได้ เจ้าดิกลุ่มยาไปจากยาอยู่ห้องหมอได้
บ่ได้แล้วเจ้า กลุ่มประชายาแล้วเหรอ
เตี้ยหัวกันเนาะหัวอยู่บูดด้วยกันอยู่เว้ย
ว่าจะใส่สโลมให้นะมันบ่
ใส่ร่มนี่กินข้าว
แนมอยู่แนมกล้องอยู่
แต่เกลือหันไว้อยู่ เอามือเอาห้าเลย
แม่น
บ่สีสันเพิ่นก็คือเปลี่ยนไปแต่ตะกี้คือบ่ได้สีแบบนี้
มือสีแบบนี้มาอาบน้ำอยู่พี่มันแหลก
ปลาข้าวดนๆอันนี้ก็ยังมาสู้กินเลยมื้อเช้านี่ก็ได้ว่า
ช่วงนั้นก็ยังเกลี้ยง
บ่ได้ว่าสำดำพานี่กินข้าวนี่บ่ได้ซ้ำนะ
บ่ได้กินข้าวใด
เด็ดขึ้นยากนะ
อืม
แม่น
บ้านนี้กินขนม
ให้นอนดึกเด้อ
โอ้ยแฮงนอนแต่หัวแรงๆโทรศัพท์ยังใช้ดินได้น่ะ
นอนแต่หัวแลง อืม
บ่ให้บายแล้ว
เพิ่นเมื่อยนอนแต่บ่แรง
อืม
ปงหัวแล้วก็4 โมงจนบ่อยากตื่นหมดแล้ว
อื
เพราะว่าดนจังมาก็บ่ดนดอกเนาะเตี้ย
ม
บ่คิดอยากปานใด
สนอยก็ได้มานำพ่อแล้วเนาะเตี้ย บ่แสนยังว่าเออจังหน่อยจังสิมาเยี่ยม แม่นจังไหนก็ได้มานำพ่อเพิ่นอีกแหละเพิ่นน่ะมาเช้าไวๆเด้ออีหล่าเยี่ยม
<laughs> อืม
จังมื้อพ่อก็สิมาหา
ก็สิเอาไปซักยา
อืม
ใช้สโลม
ใช้น้ำเกลือ
แม่นอยากใส่อยู่เพิ่นบ่ใส่
โอ้ยเจ้าจะได้จังบ่เช้าจังบ่มีเหือมีแฮงน่ะ
เราว่าใส่น้ำเกลือกินเช้า
เขาว่าใช้น้ำเกลือวันนี้น่ะกินข้าวหลายอีกบัดนี้
ตุ้ยคือได้บ่เนี่ยโอ้ย้
เอ ย
แม่น
ใส่โลดบ่เป็นหยังดอก
นี่
ได้มันเจ้าอยู่แขนเด้น้องเตี้ยบ่ได้ทักเด้
อ่า
ใส่อยู่แขนได้ติ ใส่อยู่นี่
ไป
นั่งกักเจ็บปวดมือ
มันบ่เจ็บเพิ่นแทงเขาได้มันเจ็บแต่พวกเพิ่นแทงหั่นแล้วก็ว่าไป
สิถามว่าตรงเตี้ยบ่ได้เจ็บเด้นี่ว่าก็แทงกันสองทงพู้แต่นี่
ก็จะเลยเบิ่งกับเพิ่นยังยันเจ็บ
โอ้ยหมดครบเจ็บกว่าอีก
หมดมือมีแฮงครบซะ
อืม บ่ไหวแบบนี้
ยา เข็มยาวเข็มยาว
ยากแล้วก็มาเป็นแบบนี้
แม่น ยากแล้วเลือดหูดังออกพ่อก็ไปนอนเบิดคืนได้แล้วนะ จังไหนลุกจังไหนลุกบัดคืนนี่บัดลุกมาเมียบัดเมียไข่เบิดคืนตัวเองก็
ต้องกระแลนแลน
เป็นนำอากาศเด้
แลนทางขนนดงดงดง
แล่นตามทางถนนไล่เอา โอ้ไล่สิไปทัน
เข้าซักแลนก่อนนะ
อืมเนาะ ไปๆซะเนาะเดี๋ยวสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปสบายดีก่อนบัดนี้
สบายดี
เซาไวๆเด้อ
โดย
บ่ได้เดี๋ยวจักมื้อว่าสิมาเยี่ยมใหม่อันนี้ก็เอาไว้ก่อนอันนี้ ถ้าซื้อมาแล้วคิดว่าเพิ่นเซาซะแล้วซะดอก อืม อืมเนาะ แค่นี้แต่บ่เป็นหยังเนาะ
ก็ไปเล่นน้ำมันมื้อนี้ก็
อืมอืมๆ
แต่เพิ่นมีแห้งโอ้ ไป เล่นน้ำมันคู่มื้อ
บ่ต้องเขาว่าเวลาลิ้นก็บ่ต้องตากแดด มันแรงๆอยู่จั่งเล่นเด้อ พี่น้องเนาะอันนี้ก็เพิ่นเสียหญ้าเสียตองก็แปนเบิดแล้วเนาะคักปานหยังบาดนี้ ปลูกผักปลูกหยังไว้ก็พอได้กิน ทางหลังบ้านเพิ่นก็เสียไปหมดแล้ว อันนี้เผือกอันนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งเฮือนน้องเตี้ยถามข่าวเพิ่นเนาะก็ยัง กำลังรู้แต่ไข้ใหม่เพิ่นก็ยังบ่ ช่วงปานใดช่วงคือช่วงยาปานใดพี่น้องเอ้ยยังเป็นสีซึมๆอยู่ เนาะ มาอัปเดตเยี่ยมยามเบิ่งพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ พาประกันใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ